สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง 4 วิธีในการย้ายค่ายมา TRUE MOVE H นะครับ ซึ่งทาง TRUE MOVE H เนี่ยเขามีวิธีในการย้ายค่ายเนี่ยมากถึง 4 วิธี ทีนี้เนี่ยแต่ละวิธีจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ สำหรับ 4 วิธีนะครับ มีวิธีไหนบ้างนะครับ วิธีแรกก็คือทำการแชทนะครับผมผ่านทาง live chat นะครับ ซึ่งสามารถที่จะแชทผ่านช่องทางเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ซึ่งเขาบอกว่านะครับวิธีการ live chat เนี่ยจะเป็นวิธีที่รวดเร็วที่สุดนะครับ ตามที่เขาบอกไว้นะฮะนะส่วนวิธีที่2นะครับก็คือวิธีการคือโทรหาเจ้าหน้าที่ของทาง True นะครับซึ่งคุณสามารถที่จะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะแนะนำวิธีขั้นตอนให้เช่นเดียวกับขั้นตอน live chat เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบไม่ชอบคุยโทรศัพท์นะครับ อาจจะชอบแบบวิธีการแชทมากกว่านะครับ วิธีการ live chat เนี่ยก็จะเป็นวิธีการที่เหมาะสมนะครับ ส่วนวิธีที่3นะครับก็คือวิธีการย้ายค่ายผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ซึ่งคุณเนี่ยสามารถที่จะดูวิธีนะครับ แล้วก็ทำการย้ายค่ายด้วยตนเองได้นะฮะ ส่วนวิธีสุดท้ายนะครับก็คือไปย้ายค่ายที่ฐานทาง True Shop นะครับหรือว่า True Partner นะครับตรงนี้ซึ่งก็มีวิธีย้ายค่ายเนี่ยทั้งหมด 4 วิธีนะใครชอบวิธีไหนหรือว่าสะดวกวิธีไหนนะครับ ก็สามารถที่จะไปย้ายค่ายวิธีนั้นได้เลยนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วนะครับ การย้ายค่ายแต่ละวิธีนะครับผมหลักๆก็คือคุณจะต้องได้โค้ดย้ายค่ายก่อนนะครับซึ่งการได้รหัสย้ายค่ายนะครับ ก็คือวิธีการง่ายๆคือกดดอกจัน151ดอกจันแล้วตามด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน กดสี่เหลี่ยมและกดโทรออกนะครับ ซึ่งบริการตรงนี้เนี่ยเป็นบริการฟรีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณกดตัวนี้ไปนะครับ แล้วนะฮะท่านเนี่ยไม่ได้ติดค่าบริการอะไรอยู่หรือว่าไม่ได้คงค้างอะไรนะครับ ท่านจะได้รับรหัส 8 หลักในการย้ายค่ายนะครับ ซึ่งท่านเนี่ยสามารถนำรหัส 8 หลักตรงนี้นะครับ ไปกรอกอ้างอิงเพื่อทำการขอซิมหรือรับซิมที่ทางศูนย์บริการได้เลยนะครับ ตรงนี้แต่ว่ารหัส 8 ตัวตรงนี้นะครับ รหัส 8 ตัวที่ท่านได้มาเนี่ยท่านจะต้องไปทำการดำเนินการย้ายค่ายเนี่ยภายใน วันนั้นนะครับ ก็คือสมมุติว่าคุณได้โค้ดมาตอน 8 โมงเช้าหรือว่า 9 โมงเช้านะครับ ท่านจะต้องทำการเนี่ยย้ายค่ายให้เสร็จก่อนตอน 5 ทุ่ม 59 นั่นเองนะครับ ในกรณีที่ข้ามวันแล้วนะครับ รหัสตัวนั้น8 หลักที่ท่านขอมาณวันนั้นเนี่ยท่านจะ ใช้ไม่ได้นะครับ ท่านในวันรุ่งขึ้นเนี่ยท่านจะต้องทำการขอใหม่นะฮะนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่ากดดอกจัน151ดอกจันแล้วกดเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะเนี่ยแล้วกดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกเนี่ยถ้าท่านเนี่ยติดเงื่อนไขใดๆของค่ายเดิมนะครับมันก็จะส่ง SMS มานะครับบอกว่าท่านอาจจะติดเงื่อนไขอะไรอยู่นะครับซึ่งถ้าติดเงื่อนไขอะไรนะครับให้ท่านโทรไปสอบถามที่ผู้บริการที่ท่านใช้อยู่ปัจจุบันนะครับว่าท่านติดเงื่อนไขอะไรนะฮะซึ่ง ทางผู้บริการนะครับเขาก็จะแจ้งมานะครับว่าท่านเนี่ยติดเงื่อนไขข้อไหนอยู่นั่นเองโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ